สวัสดีค่ะ Fc ทุกท่าน วันนี้จะมารีวิวสกินแคร์ที่สาวๆหลายคนนะคะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เออ request แม่งภาษาอังกฤษมันโคตรแย่เลย request กันเข้ามานะ ถามพี่ว่าพี่ใช้อะไร ทำไม อีแก่อย่างพี่ถึงได้หน้ายังเด้งอยู่นะคะ นี่คือผลที่ เมื่อก่อนสมัยอยู่บ้านนะคะมันหนองอีเดิกนะคะมันหนองอีเดิกนะคะกาฬสินธุ์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีชื่อบ้านนี้นะกาฬสินธุ์ไม่มีบ้านหนองอีเดิกนะบ้านโน้นหมาวอ ไม่ใช่ค่ะบ้านพี่ชื่อบ้านคำแมดนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะสืบเนื่องมาจากสมัยก่อนที่ยังเป็นสาวสำน้อยนะคะคุณพี่ใช้ครีมกวนอิมครีมภูเขาแล้วก็ครีมสปริงซองมานะคะ อืมไม่ใช่ค่ะเอาสาระนะเอาสาระเอาจริงเอาสาระ เอาสาระนะคะ จริงๆอ่ะตอนเนี้ยที่พี่ใช้อยู่มีเอเต้นะคะอันนี้คือเซรั่มนะคะ ผู้หญิงพี่จะบอกไว้นะผู้หญิงถ้าย่างสามสิบ up จะเข้าสี่สิบเซรั่มเป็นอะไรที่สำคัญมาก ดูปากนะคะสำคัญมากมากเซรั่มนะคะอย่าเด็ดขาดเป็นเด็ดขาดแต่ของพี่สำหรับตัวพี่แล้วพี่ใช้ของ Estée Lauder นะคะอันนี้ใช้มานานแล้วแล้วก็หลงรักนางมาตั้งนานแล้วแม้เพราะว่าปกติเอาจริงๆพี่เป็นคนที่ใช้ครีมแบบสเปะสปะมากเป็นคนที่แบบ ขี้เกียจอะเอาง่ายๆเลยเพิ่งจับอะไรได้กูก็ซื้อมาทาอะไรประมาณเดียนเข้าไปร้านค้าอุ้ยครีมกูหมดจับได้อ๋อเตรียมมาออมมอยเจอไรเซอร์โอเค ซื้อมาทาเลยแต่ที่ขาดไม่ได้ที่พี่ต้องมีตลอดคือเซรั่มนะแต่ของพี่จะใช้อยู่เป็นของ Estée Lauder นะแต่ก็แล้วแต่คนชอบแต่ว่าพี่ว่าพี่พี่ถูกกับ Estée Lauder ไงพี่ก็เลยซื้อตัวนี้มาใช้ อ่า เออก่อนที่พี่จะใช้เอเต้พี่ใช้ของคาแรงนะแต่ว่าพี่ว่าคาแรงมันจะทำให้หน้ามันเกินไปไงเพราะว่าพี่ปกติพี่ก็เป็นคนที่แบบว่า คนค่อนข้างน่าจะมันอยู่ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ของเอเต้ก็เลยติดใจนางก็ใช้นางมาเป็นปีแล้วแหละอันเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็คืออันนี้คือแบบ ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เริ่มย้ายมาเข้ามาอยู่ประเทศนอร์เวย์เลย นะก็ว่าได้เพราะว่า พี่เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องกระแล้วก็ฝ้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรสังเกตดีๆข้างแก้มพี่ยังจะมีรอยกระรอยฝ้าอยู่เพราะว่าพี่ผ่านการเลเซอร์มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งทั้งในประเทศไทยและในประเทศนอร์เวย์นะ ในประเทศไทยพี่เคยไปเลเซอร์มาครั้งหนึ่งพี่เข้าคอร์สไปแสน แสนกว่าๆจะรวมค่ายาก็อะไรแล้วอ่ะคอร์สหนึ่งเป็นแสนแต่ดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากตอนนั้นอ่ะพี่ไปเลเซอร์เออพี่ก็ไม่บอกคลินิกดีกว่านะไม่ได้ไม่อยากให้โปรโมทอะไรมากมายก็พี่ไปทำแบบไปคอร์สประมาณแสนแสนสองอ่ะรวมรวมกันค่ายาค่าอะไรเนี่ย ตอนนั้นดีขึ้นเยอะมากดีขึ้นค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ก่อนที่พี่จะไปทำเลเซอร์ที่ประเทศไทยเนี่ย พี่ทำเลเซอร์อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ด้วย อันนี้เอ่อพี่ไปทำมากี่ครั้ง ประมาณห้าหรือหกครั้งอะแต่มันก็ไม่ได้ไม่มันไม่ได้ดีขึ้นเยอะดีไม่ไม่ได้ดีขึ้นเยอะ เพราะว่าที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาห้ามไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้เลเซอร์ที่มันมีความรุนแรงมาก เขาจะมีข้อจำกัดเยอะมากกว่าประเทศไทย แล้วก็พี่ไปทำแล้วก็คุณหมอที่ทำเลเซอร์ให้ที่ประเทศนอร์เวย์เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาอีลิเซียนะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศนอร์เวย์นะ อันนี้คือดีมากพี่ confirm ว่าดีมาก คนทั่วประเทศยอมรับนะ อันเนี้ยแพทย์ผิวหนังเท่านั้นถึงจะสามารถขายได้นะคะ นะ คุณไปซื้อตามร้านขายครีมขายอะไรทั่วไปเขาไม่มีขาย อันนี้คือต้องซื้อ แต่ตอนเนี้ยมันจะมีขายตามร้านพวกเขาเรียกว่าร้านไอ้ที่เป็นไอ้พวกเกี่ยวกับผิวหนังรักษาผิวหนังอะไร hudpleie นะที่นี่เขาเรียก hudpleie แล้วก็สั่งได้ในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ สั่งตอนนี้พี่ส่วนมากพี่จะสั่งในอินเทอร์เน็ตเพราะว่ามันจะมีส่วนลดส่วนอะไรไง ถ้าใครที่อยู่ประเทศนอร์เวย์สนใจที่จะสั่งซื้อก็ search ดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะของอิลิเซียนะ ตัวนี้ใช้ดีพี่ใช้มาอุ้ย จะกี่ปีแล้วเป็นแฟนนางมาตั้งไม่หกเจ็ดปีแล้วเหรอเนี่ย ตัวเนี้ยใช้ตั้งแต่เริ่มรักษาเลเซอร์ใหม่ๆเลย เพราะอันนี้เป็นเป็นแพทย์ผิวหนัง แพทย์เป็นไอ ผลิตภัณฑ์ของแพทย์ผิวหนังนะ ก็คือมีหลักๆก็คือนี่แหละ สองตัวเนี้ยที่เป็นขวัญใจของพี่นะ ที่พี่แบบไม่ไม่ยอมทิ้งนางไปไหนเลย แต่ราคาก็ถึงว่าแหละก็หนักอยู่ แต่ว่ามันก็ใช้ได้นานไง เนี่ยอย่างอย่างอิลิเซียตัวเนี้ยพี่ใช้เนี่ยหลอดนึงเนี่ย พี่เก้าร้อยแปดสิบเก้าร้อยแปดสิบโครนก็ตีเป็นเงินไทย เอ่อเกือบสามพันเกือบสามพันอ่ะ แต่ไม่ใช้ได้ห้าหกเดือนเลยนะเนี่ยหลอดใหญ่เนี่ยใช้ได้ประมาณห้าหกเดือนเลยนะ ใช้ได้นานไอ้อย่างไอ้เซรั่มตัวเนี้ยก็รู้ๆกันอยู่เมืองไทยก็น่าจะมีขายเซรั่มตัวนี้ก็พี่ก็ใช้ได้ประมาณสองสามเดือนเลยนะเนี่ยนะเพราะเซรั่มเราไม่จำเป็นต้องทาเยอะไงแค่หยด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 แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นครีมกันแดดนะไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่แดดออกแดดไม่ออกจะไปไหน ก่อนแต่งหน้าทุกครั้งอ่ะอย่าลืมครีมกันแดดแต่ครีมกันแดดพี่จะไม่เน้นแต่สำหรับพี่พี่ใช้อยู่ของวิชชี่แต่ก็ไม่ได้ใช้อันนี้ตัวเดียวก็คือใช้ไปสเปะสปะอย่างที่พี่บอกครีมกันแดดสำคัญมากต้อง S เอส พี เอฟ ห้าสิบ up นะ แล้วก็ สำหรับเออ ล้างหน้า พี่จะเน้นพวกไอออร์แกนิกพวกแบบ ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติอะไรเงี้ย อันเนี้ยเป็น โฟมล้างหน้าเป็นในเจลล้างหน้าที่ผลิตมาจากตะไคร้อะไรพวกเนี้ย เพราะว่าบรรยากาศในประเทศนอร์เวย์เป็นอากาศที่เย็นและทำให้ผิวหน้าเราแห้งมาก เราจะไปใช้พวกสบู่พวกที่มีแอลกอฮอล์เยอะๆเนี่ยโอ้โหหน้านี่เป็นเขิบเลยค่ะ ขอบอกว่าหน้ามันเขิบเลย พี่ก็เลยจะเน้นพยายามที่ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ที่รักษาผิวหน้าเกี่ยวกับพวกธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก่อนเราหลังแต่งหน้าไอ้ก่อนเวลาเราแต่งหน้าเนี่ย เวลาเราเช็ดหน้าเราก็จะมีพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมก็จะมีพวกไอ้ กระดาษเช็ดหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็เช็ดเครื่องสำอางออกใช่ไหมมันก็เริ่มสะอาดแล้วไงแล้วพี่ก็จะตามด้วยเนี่ย เออผลิตภัณฑ์โฟมล้างหน้าเจลล้างหน้าที่มันอ่อนๆหน่อยเพราะว่าใช้สบู่ไม่ไหวพี่เคยลองใช้สบู่แล้วหน้าพี่แห้งแบบโอ้ยเกิดกลางมากก็เลยต้องหยุดก็เลยต้องหยุดนะคะนะ เดี๋ยวก็ ก็ไม่มีอะไรเยอะส่วนมากนะเห็นไหมในตู้พี่ อะไรพี่จับได้บางทีก็ทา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 ไปแต่ ที่สำคัญเลยนะพี่อยากแนะนำผู้หญิงที่อายุเริ่มมากขึ้นอย่างรุ่นรุ่นพี่เนี่ยสี่สิบ up หรือสามสิบแปด up สี่สิบ up เซรั่มเป็นอะไรที่สำคัญกับผิวหนังมากอย่าอย่าได้ขาดเพราะเซรั่มนี่โคตรสำคัญเลยสำคัญจริงๆอันนี้สำคัญจริงๆแต่ก็เมื่อก่อนพี่ก็มีกินวิตามินบ้างแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ได้กินแล้วขี้เกียจเน้นขี้เกียจ ก็นี่แหละพี่ก็ไม่มีอะไรเยอะนะเพราะพี่ก็เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระข้างหน้าแล้วก็ ถ้าคนที่มีปัญหาฝ้ากระเนี่ยที่สำคัญครีมกันแดดนี่ขาดไม่ได้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ ก็ของแพทย์ผิวหนังของเอลิเซียแล้วก็เซรั่มแค่นั้นแหละนี่แหละความลับพี่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะจริงๆหน้าพี่ก็ไม่ได้ใสมากก็ปกติตามอายุค่อยเทาแล้วค่ะ ไม่ได้สวยอะไรเวอร์เบอร์ขนาดนั้นก็มีแต่งนงแต่งหน้าแต่ว่าพี่จะไม่เน้นแต่งหน้าจัดเวอร์อะไรมากมายไงไม่รู้จะแต่งไปไหนอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนหรอกก็นี่แหละก็แค่นี้ ไม่มีอะไรเยอะ ก็จะส่วนมากคนเราอ่ะมันสำคัญอยู่ที่จิตใจไงถ้าเราถ้าเราพยายามทำตัวไม่ให้มันเครียด ผ่อนคลายไม่คิดเยอะดื่มน้ำให้เยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอนะทำตัวเองให้สดใสออกกำลังกายบ้างอะไรเมื่อก่อนพี่เป็นคนที่บ้าออกกำลังกายมากเลยนะ จริงเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอันนี้อาจจะมีส่วนทำให้ผิวพรรณเราดีด้วยออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆนะแต่พวกทานเรื่องอาหารนี่พี่จะเป็นคนไม่ค่อยเน้นเพราะว่าพี่ก็ทานปกติธรรมดาอาหารอีสานอาหารอะไรอย่างเงี้ยพี่จะไม่ค่อยซีเรียสกับตัวเองมากอะไรประมาณนั้นแหละ นะ ก็ แค่นี้แหละมีอะไรมาแบ่งปันพี่ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายแต่เซรั่มเนี่ยสำคัญ นะเซรั่มแล้วก็สองตัวนี้แหละ พี่ก็พี่ก็โพสต์เข้าไปในแถบชุมชนอยู่นะถ้าใครถ้าใครยังไม่ดูก็เข้าไปดูก็ได้แต่พี่ก็จะเน้นสองตัวนี้มีเซรั่มแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเอลิเซียนี่แหละที่พี่ใช้แบบเน้นๆนะนะ อ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้แหละพี่ก็มา เล่าให้ฟังเพราะว่ามีคำถามหลายคำถามมากหลายคนมากที่ถามมานะนะส่วนผิวพรรณผิวตัวพี่เนี่ยก็ พี่ไม่ได้ใช้อะไรเลย โลชั่นแทบจะไม่ได้ทาเลยซ้ำแต่เป็นคนจะชอบลงอ่างเกือบทุกวันเวลาอาบน้ำ เป็นคนที่แช่เป็นคนที่แช่อ่างแล้วก็ขัดผิวด้วย ใบใยบวบอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะมีโลชั่น อะไรก็ได้อะที่มันทำให้ไม่ผิวแห้งแล้วพี่ก็ทาทาทาไปแต่เมื่อก่อนพี่จะติดอันนี้มากน้ำมันมะพร้าวพี่เห็นนะน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวทำให้ผิวสวยนะคะ นะอันนี้พี่ใช้มาแล้วนะคะ พี่ติดแบบบ้าคลั่งมากเมื่อก่อนน้ำมันมะพร้าวดีๆจริงๆดีจริงๆขอบอกเอาละร่ายยาวแล้วนะคะเนี่ยคลิปเนี่ย นะ รู้กันแล้วใช่ไหมรู้กันแล้วใช่ไหมความลับของฉันนะคะ อย่าได้เห็นตัวจริงนะ ฉันจะไม่ได้สวยขนาดนั้นนะคะ อาจจะกล้องดีก็ได้นะ อาจจะกล้องเขาดี ฉันอาจจะใช้เอฟเฟกต์ใช้แบบฟิลเตอร์อะไรก็ได้นะคะ อย่ามาเชื่อฉันมากนะ <laughs> เอาจริงๆ ตามอายุแล้วอายุแก่แล้วนะ เราก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงสาวนะคะ เกิดเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ คุณหนูค่ะ ไม่มีผัวไม่เป็นไรขอให้เราสวยเลิศไว้ก่อนนะคะ อันเนี้ย ชีวิตดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยว พี่จะ ตอบทุกคำถามแล้วก็ทำคลิปทำคอนเทนต์ที่น้องๆทุกคนอยากจะรู้นะคะ บ๊ายบาย see you next clip. Thank you for watching. Love you all.